อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญ จงประสบกับผู้ที่ มีตั้งใจมีเนียดที่จะเรียนอัลกุรอานนะครับ คือการงานทุกอย่างนั้นเริ่มจากการเจตนานะครับ ก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า อินนามัลอามาลุบินนิยาต ผู้ใดที่มีเจตนาดีที่จะอ่านกุรอานที่จะทำงานทุกอย่าง ก็เขาจะได้รับความสำเร็จตามที่เขาได้เนียดไว้ วันนี้เรา ให้ทุกคน สนใจที่จะอ่านอัลกุรอานนะครับ วาญิบต้องอ่านทุกวันนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก จงอ่านเถิดด้วยพระนามของพระผู้เป็นเจ้าของสูเจ้าผู้ทรงบังเกิด วันนี้เริ่มซูเราะห์ฟาติฮะห์ 7 อายะห์นะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม สะกดตัวนะครับ พี่น้องอ่านสะกดตัวฟาติฮะห์ได้ 7 อายะห์ อินชาอัลลอฮ์ พี่น้องสามารถจะอ่านอัลกุรอานได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักสูตรการเรียนอัลกุรอาน 24 ชั่วโมงนั้น เริ่มจากรู้จักพยัญชนะ 28 อักษร แล้วก็ต่อมารู้จักพยัญชนะ 6 อักษรเท่านั้นเองครับ อ่านกุรอานได้เลยครับ อะลีฟ ลาม ฮา มีม ดัน ฮา 6 อักษรครับ ผู้ใดสนใจมาติดต่อเรียนได้ที่มัสยิดดารุ้ลฆอนีทุกวันครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะอ่านกุรอานได้นี่ต้องเริ่มจากซูเราะห์ฟาติฮะห์ 7 อายะห์ก่อนครับ พยัญชนะ 28 รู้จักเพียงเริ่มต้นเพียง 6 อักษร อะลีฟ ลาม ฮา มีม ดัน ฮา แล้วรู้จักสระอีก 2 นะครับ เครื่องหมายการสะกด 2 เครื่องหมายการสะกดสุกูนกับซัดดะห์ สระ 9 สระอา สระอี สระอู สระอัน สระอิน สระอุน 9 สระ รู้จักพยัญชนะ รู้จักสระ เครื่องหมายการสะกด อินชาอัลลอฮ์ อ่านกุรอานได้แน่นอนนะครับ สามารถอ่านได้ครับ แต่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะฮิดายะห์ให้กับเรา แต่พี่น้องจะต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวันที่จะอ่านกุรอานได้นะครับ อัลลอฮุมะ อัลลอฮุมะตะ อัลลอฮุมะตะละนา ที่เราอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เริ่มเลยนะครับ สะกดตัวฟาติฮะห์ 7 อายะห์ครับ ฮัมซะอาอา อินอูวาอู ซันอูซู อาอูซู บาอีลามบิน บาไปสะกดกับลาม อาลิฟก็มี ลาม ไม่อ่าน อ่านพยัญชนะที่มีสระ บาไปสะกดกับลาม ลามก็ มี ซัดดะต้องอ่านสองครั้ง บาอีลามบิน อันนี้บอกรายละเอียดตัจวิดหน่อยนะครับ ลามอาลา สระอานี่ภาษาอาหรับ ภาษาหลักตัจวิดเรียกว่ามัด มัดแปลว่าอ่านยาวนะ มัดอา มัดอี มัดอู มัดนี่แปลว่าอ่านยาว บาอีลัมบิน ลามอาลา ฮาอีฮี บิลลาฮี อ่าน สองฮารอกะมัดอาเนี่ยอ่านสองฮารอกะ มีมอีมี นูนอาเซนนัต ผู้ใดสนใจที่จะอ่านกุรอานได้เริ่มจากซูเราะห์ฟาติฮะห์อินชาอัลลอฮ์ ลากุวะตะอิลลาบิลลาอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเปิดฮิดายะห์ให้อ่านได้ นูนไปสะกดกับเซน เซนมีเครื่องหมายการสะกด ซัดดะ นะนูนอาเซนนะเซนก็ไปสะกดซัดดะเซนก็ต้องอ่านสองครั้ง อาลิฟไม่อ่านลามไม่อ่านอ่านนูนกับเซน นูนอาเซนนัต เซนไปสะกดกับยาอ่านเซนเมซัดดะอ่านอีกครั้งหนึ่งไปสะกดกับยายามีเครื่องหมายการสะกดสุกูลก็อ่านสุกูลไปว่าตายอ่านครั้งเดียวนูนอาเซนนัตเซนอายาไซ ตออาลิบตอ มีนัสไซตอ นูน ต่อไปนูนอีรอนิด นูนไปสะกดกับรอ อลิฟไม่อ่าน ลามไม่อ่าน ไม่มีสระ อ่านพยัญชนะที่มีสระ รอมีเครื่องหมายการสะกดซัดดะ ต้องอ่านสองครั้ง นูนอีรอนิด รอซัดดะอ่านอีกครั้งหนึ่งรออารอ นิดรอ ยิมอียายี มิมอีมี นิดรอยีมี อาอูซุบิลลาฮิ มินัสไซตอ นิดรอยีม เริ่มต้นนี้ครู ให้อ่าน